เอาเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้ก็ คันมาอยู่กับผม เอก Exit นะครับผมก็ได้ชื่อช่องเลยนะว่า ชื่อจริงผมชื่อเอกสิทธิ์นะครับผมแต่ชื่อช่องเป็น Exit เนาะเออมันจะได้แบบเฟี้ยวๆหน่อย <laughs> ก็สำหรับวันนี้ผมก็จะมา เล่นแอป Azar นะครับผมในมือถือในเครื่องนี้นะฮะแล้วก็ มาเล่นกีตาร์ให้ฟังให้ให้เขาฟังแล้วก็ดู reacting ของเขานะว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะฮะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่านะครับไปเลยไม่รอช้า แต่บอกไว้ก่อนนะฮะสายกีตาร์มันจะมั่วๆแบบนี้หน่อยนะเพราะแบบผมเพิ่งตั้งสายใหม่นะซื้อสายใหม่มาตั้งนะฮะ มันก็เลย เป็นแบบนี้แต่สายมันก็เล่นได้ตามปกตินะฮะแต่มันแค่ลุ่งลิ่งแบบนี้หน่อยมันไม่ได้ตัดนะฮะ <laughs> ก็ มามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับคนแรก มาอุ๊ยเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คนแรกกันเลยดีกว่านะครับผม อุ๊ยเชี่ยโทรศัพท์ตก สวัสดีครับ เสียงโคตรดังเสียงโคตรดังเลยอะ <laughs> ปัดเฉย ดีครับ <laughs> ทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ยไม่เรียนกันเหรอ
ยังไม่เข้าค่ะ
อ๋อครูไม่เข้าระวังเลิกช้านะครูเข้าช้า เดี๋ยวเอาไอ้สัส ดีครับ
ค่ะ
เดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังฟังไหม ฟังใช่ไหม แป๊บแป๊บแป๊บ
ได้ได้เหรออย่างนี้ก็ได้เหรอ
ได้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 ครับได้ มาเดี๋ยวเดี๋ยวร้องเพลงให้ฟัง
อืม ฟังฟังฟัง
ลองคิดถึงดูสักครั้งเธอเพียงไม่มีใคร ขอถามพี่หน่อยได้ไหมในใจมีหนูบ้างหรือ
อย่ามองสิร้องเพลงก็หันเลย
ยังเปิดใจให้หน่อยได้ไหมจากพี่ก็คิดเหมือนกัน แค่เห็นตอนพี่ชียิ้มแล้วก็ละลายทั้งหัวใจ ได้แล้วได้ไหม พอจะไปประกวดเดอะไวท์ได้ไหม <laughs> ไม่น่าได้นะโอ้ เพลงอะไรต่อดี
อีเหรอ
อีหล่าเหรอ อยากบอกหากว่าคอยหักเจ้าของตอนนี้โอกาสว่า <laughs> ตลกอะ ทำอะไรอยู่ครับเนี่ยทำอะไรอยู่
ไม่นั่งเฉยค่ะ
นั่งนั่งอะไรนะ
นั่งเฉยนอนอยู่
นอนอยู่โอเค พี่ชื่อชื่ออะไรครับเนี่ยชื่ออะไร
จับ จอยค่ะ
ชื่อจอย
คนร้องชื่ออะไร
ผมชื่อเกมครับจอยเกม ได้ได้หรือเปล่า ได้หรือเปล่าได้อยู่เหรอโอ้โหสุดยอดจริง
ได้ได้ละ อันนี้ได้อันนี้ได้ เอารองเท้าค่ะ
ๆงั้นผมไปก่อนแล้วนะบ๊ายบาย
อืม
ครับผม
โอเค
โอ้ย
สวัสดีครับ
โอ้ยโอ้ย กูงามเลยนะ
สวัสดีครับ
เฮ้ยไอ้มาดิ
ทำอะไรกันครับเนี่ยทำอะไรกัน
เฮ้ย
ใครวะ ไม่รู้จัก
อ้าวเอกครับเอกชื่อเอกครับชื่อเอก
เฮ้ย เขินครับ ไม่เราเขิน
ทำทำอะไรครับเนี่ยทำอะไรกันเรียนอะไรกันครับ
อ๋อระวังรอระหว่างรอครูมาสอนครับ
โหทำไมครูเข้าช้ากันจังเลยนี่กี่โมงแล้วสิบโมงแล้วนะสิบโมงกว่าแล้วนะอ่ะ
สอนแล้วครูออกไปแล้วสองคนแล้ว รอคนที่สามมาสอน
อ๋อโอเคโอเคโอเค
จะดีดกีตาร์เหรอคะ
ครับ
ใช่ใช่ฟังปะฟังปะ
เอาฟังน่ารักเหรอ
อ่ะฟัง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 
แป๊บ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 
น็อต
ลองคิดถึงดูสักครั้งเธอเพียงไม่มี
น็อตมาดิกีตาร์ มามาดิกีตาร์
ขอเธอพี่หน่อยได้ ไหมในใจไม่รู้
มามาสวัสดีกระตีนกูนี่มา
บ้างหรือยังเปิดใจให้หน่อยได้ไหมเธอพี่ก็คิดเหมือนกัน
โอ้โคตรพอเลยอะ
แค่เห็นตอนพี่เช็คยิ้มดูก็ละลายทั้งหัวใจ เอ้ยดีดให้ฟังเลยดีดให้ฟังเลย
เอาดิดิ
เอาขัดใจดิขัดใจดิ
ขัดใจดิขัดใจเออ เย็ดแค่ สุดยอดสุดยอดสุดยอด
มันทำอะไรวะ มันดีกีตาร์อยู่ เยอะ
เธอก็มากระชากหัวใจแต่ครั้งแรกสุดยอดสุดยอด
เธอก็มากระชากหัวใจตั้งแต่ครั้งแรกที่เราได้พบกัน อยากจะสานสัมพันธ์กับเธอต่อไปให้ยาวนาน
เจ๊แก้ เอาเรื่องเอาเรื่อง
อยากหยุดเวลาเอาไว้ตรงนี้ หยุดมาเดี๋ยวนี้ตอนที่เราเจ้าตาเป็นมา
โหเสียงแบบนี้ไปประกวดเดอะไวท์ได้เลยเนี่ย
พร้อมกับ สัญญาณว่าฉันชอบเธอ
สุดยอด เอา
เอาไอ้นี่เข้าไปเลยไหมเนี่ยไป
เมื่อมีคนหนึ่งเดินเข้ามาโอ้ก็ได้
ไม่อยากจะขัดใจตัวเองที่มันชอบเธอ
ไม่ให้ชอบเธอก็คงเป็นไปไม่ได้พอใจมันที่ไปไกลยากที่จะดึงกลับแล้วไปทางไหนครับผม เอาแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้ว
อ่ะ
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
เสียงเหมาะเสียงเหมาะกับ
ไปครับ กูมาแล้วไปแล้ว
โอเคโอเคโอเค ดีครับพี่
สวัสดีครับ
ครับผม ชื่ออะไรครับชื่ออะไร
เอ้ย ชื่อแซมครับ
แซม
ชื่ออะไร ชื่ออะไรเหรอครับ
ผมชื่อเอกครับผมชื่อเอก
ทำไมน่ารักจัง
เดี๋ยวเดี๋ยว ปะไม่น่ารักแล้ว
อยู่กับใครอะ
อยู่คนเดียวครับอยู่คนเดียว
น่ารักจริง
โหพี่น่ารักกว่าอีก
ๆอืม
เออ
เขินละ
เขินด้วย
อืม
เดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังเอาวะเอาปะครับ
เอา
เอาด้วย
อืมอย่างอื่นก็เอาเอ้ย
ฮะอะไรนะ
เอา
เอา ลองคิดถึงเราสักครั้งจะเพียงไม่มีใคร ขอถามพี่หน่อยได้ไหมในใจมีน้องบ้างหรือยังเปิดใจให้หน่อยได้ไหมถ้าพี่ก็คิดเหมือนกัน แค่เห็นตอนพี่ฉีกยิ้มหนูก็ละลายทั้งหัวใจ เป็นไงพี่ให้กี่คะแนนให้กี่คะแนนเต็มสิบ
เขิน
เอา
ให้สิบ
ให้สิบด้วยโอ้โหสุดยอด
เออ แอดเพื่อนไปแหละน่ารักจัง
แอนเพื่อนเลยด้วยโอเคโอเครับรับรับ
ทำไมน่ารักจัง
ไม่เลยไม่น่ารักเลยน่ารักเลย
เดี๋ยว เออ
อ่าอ่านี่อะไรอ่ะอะไร
อยู่อยู่ที่ไหนอ่ะ
อยู่เชียงรายครับอยู่เชียงราย
อืม ทำไมคนเชียงรายน่ารักจังวะ
<laughs> ใช่เหรอ บ้าไม่มีหรอกคนเชียงรายก็ปกติ
ใช่ ร้องเพลงเพราะด้วย
โอ้โหเพราะอะไรถึงร้องหรือเปล่า
เดี๋ยว เดี๋ยวจะทักไปแล้วก็ขอไลน์แล้วก็โทรไปให้ร้องเพลงทุกวัน
<laughs> ขนาดนั้นเลย
อยู่มอะไรแล้วเนี่ย
มสี่ครับมสี่
เออ
วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ลอยไป จากดินแดนที่เหนือที่ไกลแสนไกล สุดขอบฟ้าที่ไกลแสนไกลลงลอยไป วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ไปให้ถึง ฝากดวงใจพี่ลอยลงไปบนนภา สุดขอบฟ้าใจพี่จะไปถึง อะไรไม่เป็นไรนะ โอ้โห คุณผู้ชม เมื่อกี้เจอของเด็ดเข้าไป เกือบโดนตุ๋ยแล้วกูรีบปัดก่อนดีกว่าโอ้ผมผมก็ไม่อยากปัดนะแต่แบบมันนานเกินไปนะแบบ เซตผมแบบ โอ้โหไอ้เหี้ยทักมาด้วยทักมาด้วยอ่ะคุณผู้ชมทำไงดีวะ ไม่รู้ทำไงอ่ะไปดีกว่านะปัดต่อครับปัดต่อกว่าจะเจอผู้หญิงนะโอ้โหไม่เจอผู้หญิงเลยน่ะ โอ้โหเกือบโดนตุ๋ยแล้วกู ดีครับดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทำไมน่ารักจังอ่ะทำไมน่ารักจังทั้งสองคนเลยทั้งสองทั้งสองคนเลย
มึงนี่ คนนี้เหรอ คนนี้เป็นสองคนเลย
สองคนเลยสองคน
สองคนได้ยินเหรอได้ยินบางท่านกูไม่ได้ยินเลย
ชื่อทำอะไรกันอยู่อ่ะ ไม่เรียนกันเหรอ
นั่งเล่นค่ะ
ไม่เรียนกันเหรอ
ว่างค่ะอาจารย์ไม่เข้าอาจารย์ไปจีน
ว่างด้วย อ๋อ
อะไร
โห แบบนี้ก็ยาวเลยว่างยาวเลย
แล้วพี่ไม่ไปเรียนเหรอคะ
พี่ที่ไหนโอ้โหพี่อายุ
เรียนทีเราไปจีนเลยนะ เออเรียนไปก่อนอายุเท่าไหร่คะ
อยู่มสี่เองเรียกพี่เหรอ อายุสิบหกสิบหก
อาจารย์อาจารย์อาจารย์
อาจารย์มาเหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอาจารย์ไม่ว่า
อาจารย์มา ไม่ว่าเหรอโอเคโอเค แล้ว อายุสิบหกอายุสิบหกผมอายุสิบหก
อายุเท่าไหร่คะเนี่ย สิบหก เท่ากันนี่
เท่ากันเหรอเท่ากันเหรอ
เท่ากัน ไม่ใช่โรงเรียน
ฮะ
มีเรียนเหรอเราอ่ะ
ไม่ไม่โรงเรียนปิดหนึ่งอาทิตย์
ไม่ได้ยินเขาเลยแป๊บนึงเดี๋ยวทำฟังฟังมันเนี่ย
อ้าวโรงเรียนโรงเรียนปิดหนึ่งอาทิตย์
อะไรนะ
โรงเรียนปิดหนึ่งอาทิตย์
แล้วเดี๋ยวเสร็จอ๋อ
อ่า
คนแต่งก็จุดที่ห้อง
เดี๋ยว เล่นเดี๋ยวเล่นกีตาร์ให้ฟังฟังป่ะ
เอาอะไรไปฟัง มาสิอยากฟัง
โอเคโอเค
ยิ้มฟัง นานๆที่ได้ฟังคนเล่นกีตาร์ แต่แนวแต่แนว
สตาร์บัคก็ไม่มีชาชักวันละที พันห้าไปไม่คนดีคืนนี้ผมขอสักทีจะน่ารักคนดีอยู่กับผมนะ baby อยู่กับผมถึงตอนเช้าคืนนี้ผมขอไม่ชอบเองก็เพื่อวันไหนเธอเข้ามามองใจดวงนี้จะยอมเป็นที่สองเป็นไงเป็นไง ให้กี่คะแนนให้กี่คะแนนก่อน
ชอบสมัครเป็นแฟนเลยนะ
โอ้โหเดี๋ยวใจเย็น
โอ้ ยใจบางเลยอย่างนี้
<laughs> เขิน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 
เจ้าตามมาไม่เคยมีใครดีดกีตาร์ให้ฟังเลยจ้ะ
อ๋อ นี่ไงนี่ไงเราไงเราเราดีดให้ฟัง
คนแรกคนแรกที่ดีดให้ฟังเพราะด้วยร้องเพลงเพราะอ่ะ
อ๋อ ใช่เหรอเพราะอะไรถึงร้องหรือเปล่า
เอาเอาเสียงเพราะจริงๆเสียง
อ๋อ
เสียงมึงมาแล้วเหมือนกับต้นฉบับเลยนะ
ใช่เหรอ โอ้โห
ใช่พูดความจริงไม่ได้แก่
<laughs> โอเคโอเคโอเค
เพราะอ่ะเขินเลย
เขินด้วย
เหมือนเลยไม่มีคนเล่นกีตาร์ให้ฟัง
ลองคิดถึงดูสักครั้งจะเพียงไม่มีใคร ขอถามพี่หน่อยได้ไหมในใจมีน้อง บ้างหรือยังเปิดใจให้หน่อยได้ไหมเธอเพียง กัน แค่เห็นตอนพี่จะยิ้มหนูก็ละลายทั้งหัวใจ
พร้อม
เออภาพมันกระตุกจังวะ เขินอะไรโอ้
น่ารักมาก ใจบางแท้อ่ะยิ้มแบบนี้อย่างนี้เลย อุ้ยขอบคุณ
ใจบางเนี่ย
ค่ะ
ตลกอ่ะ
น่ารักอ่ะ
อ้าวงั้นไปแล้วนะไปละบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บาย
บ๊ายบาย ไว้ว่างๆมาคอกันใหม่นะ
โอเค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 
ไม่ไปเถอะเหรอ
ไปแล้ว
เวลิบาระ
ไม่ได้แอดด้วย เฮ้ยว่าไงว่าไงว่าไง
หล่อมากไหมเยี่ยฟันเหลืองเต้เลยเหี้ย ฟันเหลืองแล้วเนี่ยเราอะเหลืองเต้เลยฟันเหลืองนะฟันเหลืองนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปแปรงฟันก่อนเดี๋ยวไปแปรงฟันก่อน
มึงเปิดให้มันทำไมอ่ะ คนดีไงคนดีไงมึงหล่อมากมั้งกูถามจริง
ก็หล่ออยู่นะก็เมื่อกี้ก็มีผู้หญิงชมว่าหล่ออ่ะ ก็ก็ไม่อยากจะคุยก็ไม่อยากจะคุยอ่ะ
มึงแปรงฟันไหมนี่แปรงฟันวะนี่เหม็นปาก
ไม่ได้แปรงไม่ได้แปรงตอนเช้าเนี่ยไม่ได้แปรงเลย
เหม็นนี่เลยกูเหม็นถึงนี่เลย
ตอนตอนเช้ายังไม่ได้แปรงเลย
เอ้ยตอนเช้ายังไม่ได้แปรงคนหล่อจริงหล่อหล่อหล่อ
เออ ตื่นมาปุ๊บนี่มาเล่นแอปนี้เลยเนี่ย
หล่อหล่อลงเบอร์ให้เปล่า เออ
<laughs> ไอ้สัสอยากเกลีย เดี๋ยวครับ
ยังไม่ถ่ายรูปกัน สวัสดีค่ะ
ครับผม ทำอะไรครับเนี่ยทำอะไร
ขอไลค์หน่อยค่ะ
ขอไลค์เหรอ กดมาก่อนเดี๋ยว
ค่ะ ขอเฟซค่ะ ขอ
<laughs> โอเคโอเคโอเค
ขอเฟซค่ะ ขอเฟซ
ขอเฟซเหรอ
ใจเย็น ใช่ค่ะ ขอเฟซค่ะ ขอเฟซ
อยู่อยู่ในใจอ่ะเฟซอยู่ในใจมาหาในใจดิ
อุ้ย โหดว่ะ
<laughs>
เฮียหลอดที่หาย
เอานี่ไม่เรียนกันเหรอ
ครูเขาไม่ขึ้น
อ๋อครูไม่ขึ้น แล้ว อยู่โรงเรียนอะไรอ่ะอยู่โรงเรียนอะไร
ขอเฟซค่ะ แล้วอยู่อะไรนะ
อยู่โรงเรียนอะไรอยู่โรงเรียนอะไร
อยู่โรงเรียนไซงามพิทยาคม
อ๋อ โอเคโอเคโอเค ร้องเพลงให้ฟังฟังป่ะ
มีบอยไปซักผ้า ชีวิตเราเครียดหาอะไรซักผ้าได้
สตา ร์บัคก็ไม่มี ชาชักวันละทีพันห้าไปไหมคนดีคืนนี้ผมขอสักทีฉันน่ารักคน
มี add ไว้
อยู่กับผมนะ baby
add ไว้เฮีย ขอเฟซค่ะขอเฟซ
อยู่กับผมจึงตอนเช้าเพลงนี้ผมขอได้ชาติก็เพื่อวันไหนเธอเข้ามามองใจดวงนี้จะยอมเป็นที่สอง
ไม่ได้ไม่ได้ ขอเฟซเขาเล็ก แต่เขาไม่ให้หรอกเฮีย
อ่ะ
เขาไม่ให้หรอกไอ้เฮียเบสอุ้ยมึงตอบรับเลย
ให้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 
ขอเฟซค่ะขอเฟซค่ะ
แป๊บแป๊บแป๊บ
ไม่ไม่ใช่
โอ้โห
มันยาวอ่อนมากอ่ะ
ได้ละได้ละ
เฮียเขาได้เนี่ย อืมอืมแคปไว้ รับนะเดี๋ยวจะ add ไป
ได้รับดีรับดี งั้นไปแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไว้เจอกันใน YouTube แล้วโอ้ยสัตว์เอ้ยจะบอกเลย ไม่มีใครรอผมบอกเลย
ไปวันนี้จะพูด
ดีครับดีครับดีดี
สวัสดีค่ะ
ดีครับ ทำไมทำไมน่ารักจังอ่ะ ทำไมน่ารักจังทำไมน่ารักจัง ลองคิดถึงพี่สักครั้งเธอหนูยังไม่มีใคร ขอถามหนูหน่อยได้ไหมในใจมี บ้างหรือยังเปิดใจให้หน่อยได้ไหมเธอเพียง อะไรวะ โอ้โหน่ารักจริงนะคนเมื่อกี้ รอชม อี พี สอง นะครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วจุ๊บๆ บ๊ายบาย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ไปไปแล้วไปจริงๆแล้ว